เราเช้านี้นะครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเราว่ากันต่อเลยนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของกปปสกับสรสคู่ขนานกันไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะครับกปปสก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณกับคณะซึ่ง เมื่อวานนี้ คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ระบุนะครับว่าขณะนี้แนวโน้มระบอบทักษิณกำลังจะล่มสลายประชาชนกำลังจะชนะ แต่พรรคเพื่อ Thai ออกมาเป็นจระเข้ขวางคลอง โดยเฉพาะการกล่าวหากปปสในหลายประเด็นด้วยกัน ขณะที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อคืนนี้ขึ้นเวทีที่ปทุมวัน โดยไล่เรียงความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลตั้งแต่การไม่เคารพกฎหมายอย่างไร จะกระทั่งถึงการย้ำว่ารัฐบาลนี้หมดความชอบธรรมทางการเมืองเพราะไม่สามารถปกครองประชาชนแล้ว เป็นรัฐบาลที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง รอเพียงความหวังลมๆแล้งๆว่ามวลมหาประชาชนจะอ่อนล้าอ่อนแรงแล้วก็ถอยหลังกลับบ้าน
เมื่อนั้นเขาก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกแต่บังเอิญเราไม่รู้จักทางกลับบ้านเสียแล้วคุณสุเทพว่าอย่างนั้นเพราะออกจากบ้านครั้งนี้ไม่หาทางกลับบ้านแต่จะหาทางไปบ้านนางสาวยิ่งลักษณ์อย่างเดียวคุณสุเทพบอกว่าตั้งใจแล้วว่าหากไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้ก็จะไม่กลับบ้านจะอยู่กรุงเทพอย่างนี้ต่อไป
ขณะที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและกรรมการสรสพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเมื่อวานนี้ พูดถึงกรณีกปปสประกาศพร้อมชุมนุมยืดเยื้อยาวถึงสงกรานต์ คุณภราดรบอกว่านี่เป็นวิธีการทางจิตวิทยาเพื่อให้กำลังใจมวลชน รัฐบาลก็ต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าการเข้าร่วมนั้นผิดกฎหมายอย่างไร แล้วก็ยังพูดถึงกรณีท่อน้ำเลี้ยงซึ่งเลขาสมชอ้างว่าขณะนี้ท่อน้ำเลี้ยงของผู้ชุมนุมเริ่มชะงัก
เพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินการสกัดกั้นรวมถึงท่อน้ำเลี้ยงที่เป็นกลุ่มทุนเองกำลังได้รับผลกระทบจากผลประกอบการเพราะว่าการชุมนุมในพื้นที่เศรษฐกิจที่กลับมากระทบตัวเองพลโทภราดรบอกว่าเชื่อว่าจะสามารถดำเนินการสกัดท่อน้ำเลี้ยงของกปปสได้ก่อนช่วงสงกรานต์ค่ะ
ขณะที่ ในส่วนของ คุณธาริศเพ็งดิตเนี่ยน้องไบรท์อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับถ้าจะดูรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ
อธิบดี ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นกรรมการสรส ซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องกลุ่มทุนสนับสนุนผู้ชุมนุม คุณธาริศเมื่อวานนี้ก็ย้ำเนี่ยนะครับว่าที่ประชุมสรสวันนี้นำรายชื่อกลุ่มบุคคลและนิติบุคคล หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย ให้ปปงนะครับเป็นคณะทำงานที่มีเลขาธิการปปงป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นประธาน แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากสรรพากร ดี เอส ไอ ตำรวจเพื่อตรวจสอบเชิงลึก ถึงธุรกรรมต้องสงสัยส่วนใดก่อนจะประกาศออกคำสั่งสรสระงับการทำธุรกรรมของกลุ่มที่ว่านี้แล้วเรียกมาชี้แจงตามขั้นตอนเพื่อความเป็นธรรม ถ้าชี้แจงได้คณะทำงานก็จะพิจารณาถอนคำสั่งหรือปลดล็อก แต่ถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ดำเนินคดี คุณธาริศเมื่อวานนี้บอกนะครับว่าขอย้ำว่าเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นเท่านั้นยังไม่ถือว่ามีความผิด
ก็ให้มาชี้แจงก่อนถ้าชี้แจงได้ก็ปลดล็อกถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ดำเนินคดีจะนำ statement ของธนาคารมาให้ชี้แจงว่าเงินเข้าออกอย่างไรวิธีการคุณธาริศบอกว่าจะทำเหมือนการตรวจสอบในช่วงเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อปีห้าสามนะคะคุณธาริศบอกว่า ดี เอส ไอ มีรายชื่อกลุ่มทุนผู้สนับสนุนการชุมนุมของกปปสสามสิบรายก็จะเอาไปรวมกับรายชื่อของกลุ่มทุนที่ทางตำรวจสันติบาลจัดทำเอาไว้อีกสี่สิบแปดรายค่ะรายชื่อจากทุกหน่วยงานทั้งหมดจะรวบรวมเสร็จในบ่ายวันนี้คุณธาริศว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็จะเปิดเผยทันทีในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะหลังจากนั้นสรสจะออกคำสั่งเพื่อระงับการทำธุรกรรมแล้วก็จะสั่งให้ชี้แจงทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลต่อไป
รายละเอียดเดี๋ยววันนี้ใช่ไหมครับน้องไบร์ท
วันนี้ช่วงบ่ายค่ะคุณธาริศบอกพอรวบรวมเสร็จก็จะเปิดเผยทันทีนะคะ
แต่สองเจ้าแรกคือวันพรุ่งนี้จะไปชี้แจงก่อนเลยนะครับ
โรงแรมดุสิตธานีกับโรงแรมในกลุ่ม อินเตอร์คอนติเนนทัลค่ะ
เอาละครับ เอาพอประมาณนะครับเพราะตอนต้นก็บอกรายละเอียดไปพอสมควร ดูเวลาแล้วเดี๋ยวพักกันตรงนี้อีกทีนะครับทุกผู้ชมครับช่วงหน้ามาติดตามสถานการณ์ล่าสุดสดจากปทุมวันกับแจ้งวัฒนะนะครับ ขณะเดียวกัน มีเสียงจากอดีตนายกรัฐมนตรีอานันท์ปันยารชุนน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่อง จากนี้เป็นต้นไปถ้ายังยืดเยื้อกันอยู่อย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ คุณอานันท์บอกนะครับว่า จะเปลี่ยนจากปัญหาการเมืองกลายเป็นปัญหาเศรษฐกิจใน สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า แล้วก็จะกลายเป็นวิกฤตการณ์ของประเทศ เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องเราเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับ